หลังจากวันนั้น สโรชินและพิชยาก็เจอกันที่คาเฟ่อีกหลายครั้ง มันเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันของพิชยาไปแล้ว ที่จะต้องมาที่นี่หลังเลิกเรียน ส่วนสโรชินเองก็เช่นกัน เธอแวะมานั่งดื่มกาแฟที่นี่ก่อนจะไปขึ้นเวรเป็นประจำ เลยทำให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันแทบทุกวัน และนั่นก็ทำให้ทั้งสองต่างรู้จักกันและกันมากขึ้น ตอนนี้พี่ปอได้กลับไปที่คอนโดบ้างหรือยังคะ พิชยาเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เพราะตอนนี้เวลาก็ผ่านมาเกือบสองสัปดาห์แล้ว นับตั้งแต่วันที่สโรชินเล่าเกี่ยวกับปัญหาความรักให้เธอฟัง ยังเลย พี่ยังไม่อยากเจอหน้าเขา พี่ยังทำใจไม่ได้ สโรชินตอบตามความจริง หลังจากวันนั้นเธอก็เอาแต่หนีมาโดยตลอด แม้ว่าเอมออนจะส่งข้อความและโทรมาหาเธอบ้าง แต่เธอก็แค่ถามคำตอบคำเท่านั้น ดูๆไปแล้ว หล่อนก็คงจะรู้สึกแปลกๆอยู่บ้างเหมือนกัน ที่เธอดูเหมือนจงใจจะหลบหน้า วันก่อนเอมออนจึงมาหาเธอที่โรงพยาบาล แต่เธอก็ให้เพื่อนที่เป็นพยาบาลด้วยกัน รับหน้าแทนโดยการบอกว่าเธอกำลังยุ่งอยู่ เรื่องของพี่ปอมันก็หนักหนาจริงๆนั่นแหละค่ะ ขนาดพริกเองยังไม่ได้ถึงขั้นคบเนมเป็นแฟนด้วยซ้ำ พริกยังเจ็บจะเป็นจะตาย แต่พี่ปอถึงขั้นแต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว พริกนึกไม่ออกเลยค่ะ ว่าถ้าพริกเป็นพี่ปอเนี่ย พริกจะทำยังไง บางทีพริกอาจจะอาละวาดบ้านแตกไปตั้งแต่คืนนั้นเลยก็ได้ พิชยากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เสียจนเหมือนเป็นเรื่องของตัวเอง ทำให้สโรชิน อดที่จะนึกขำในใจไม่ได้ เมื่อจินตนาการถึงภาพของพิชยาที่กำลังยืนโวยวายอยู่ พี่ปออมยิ้มทำไมล่ะคะ พิชยาเอ่ยถาม เมื่อเห็นคนตรงหน้ามีท่าทางครุ่นคิดอะไรบางอย่าง พร้อมกับอมยิ้มไปด้วย เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่แอบคิดเล่นๆว่ามันตลกดีนะ ที่คนใจพังสองคนมานั่งปรับทุกข์แล้วก็ให้กำลังใจกันเองแบบเนี้ย แหม จะมีใครเข้าใจคนอกหักดีไปกว่าคนอกหักด้วยกันล่ะคะ พิชยาเอ่ยด้วยรอยยิ้ม และนั่นก็ทำให้สโรชินรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ทั้งที่พิชยาอายุน้อยกว่าเธอตั้งเจ็ดปี แต่กลับทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดที่เต็มไปด้วยความจริงใจเหล่านั้น พริกรู้ตัวหรือเปล่า ว่าคำพูดของพริกช่วยพี่ไว้ได้เยอะมาก สโรชินกล่าวตามความรู้สึกของตน เพราะตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้น เธอก็ไม่ได้เล่าปัญหานี้ให้ใครฟัง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ดูถูกความรักของเธอมาตลอด จึงไม่มีทางเลยที่เธอจะได้รับคำปลอบประโลม หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทที่ต่างคนต่างก็มีปัญหาส่วนตัวของตน เธอจึงไม่อยากจะเอาปัญหาของเธอไปซ้ำเติมให้คนฟัง ต้องพลอยทุกข์ใจไปด้วย แต่หากจะนั่งจับเจ่าอยู่ที่หอพักตามลำพัง เธอก็กลัวว่าตัวเองจะฟุ้งซ่าน จนเผลอทำอะไรสิ้นคิด เธอจึงเลือกที่จะมานั่งที่คาเฟ่แห่งนี้ เพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆ ทั้งที่ตอนแรก เธอคิดว่าจะมานั่งเหงาๆที่นี่คนเดียวแท้ๆ แต่ความบังเอิญก็ทำให้เธอได้พบกับเพื่อนต่างวัย ที่เข้ามาช่วยเยียวยาหัวใจ จนตอนนี้ เธอรู้สึกว่าสภาพจิตใจของเธอดีขึ้นมาก อืม ก็รู้อยู่นะคะ พิชยากล่าว พลางยืดอกด้วยความภาคภูมิใจ และนั่นก็ทำให้สโรชิน อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ เธอรู้สึกเอ็นดูท่าทางภูมิอกภูมิใจ และหลงตัวเองหน่อยๆของพิชยา แต่ก็เพียงแค่ครู่เดียวเท่านั้น เมื่อสโรชินบังเอิญมองผ่านกระจกใส ออกไปนอกร้าน และพบใครบางคนเข้า เธอรู้สึกตกใจมากทีเดียว ที่เห็นว่าเอมออนกำลังก้าวลงจากรถ และทำท่าจะเดินตรงเข้ามาในร้าน เธอชะล่าใจเอง ที่ลืมคิดไปว่าเอมออนอาจจะมาตามหาเธอที่นี่ ดังนั้น เธอต้องหาวิธีเลี่ยงไปจากตรงนี้ ก่อนที่เอมออนจะก้าวเข้ามาในร้าน ไวเท่าความคิด สโรชินหันมาบอกกับพิชยาด้วยความรวดเร็ว พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพริก กล่าวจบ สโรชินก็ลุกพรวด และตรงไปยังห้องน้ำของร้านทันที ทิ้งให้พิชยานั่งอยู่ตรงนั้นด้วยความงุนงง เพราะคนเป็นพี่ดูร้อนรนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนทำให้เธออดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ ท้องเสียหรือเปล่านะ พิชยาพึมพำกับตัวเองด้วยความสงสัย ก่อนที่เธอจะเหลือบไปเห็นหญิงสาวร่างสูงคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน ซึ่งเธอจำได้ว่าหล่อนคือคนรักของสโรชินนั่นเอง อ้อ เข้าใจแล้วล่ะ คงยังไม่พร้อมจะเจอสินะ พิชยาคิดในใจ ก่อนจะแสร้งทำเป็นก้มหน้าก้มตาเล่นเกมในสมาร์ทโฟนของตน เอมออนกวาดตามองไปทั่วร้าน ก่อนจะถอนหายใจออกมาด้วยความเหนื่อยใจ เมื่อพบว่าหญิงสาวที่เธอตามหาไม่ได้อยู่ที่นี่ เมื่อวันก่อน เอมออนไปหาสโรชินที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่ได้พบกัน เพราะเพื่อนของหล่อนบอกกับเธอว่าหล่อนกำลังยุ่งอยู่ ดังนั้น เธอจึงกลับไปแต่โดยดี เพราะไม่อยากรบกวนการทำงานของหญิงคนรัก และตั้งใจว่าวันนี้จะมาตามหาสโรชินที่คาเฟ่แห่งนี้แทน เธอมั่นใจว่าที่นี่เป็นร้านประจำเพียงร้านเดียวของสโรชิน หากเธอมาที่นี่ อย่างไรก็ต้องเจอคนรักของตนอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายเธอก็ต้องผิดหวังอีกตามเคย เอมออนก้าวออกจากร้านไปด้วยความหนักใจ เธอรู้สึกว่าคนรักของเธอแปลกไป เพราะเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อน เธอและหล่อนก็ยังมีความสุขกันตามประสาคู่รักทั่วๆไป แต่อยู่ๆวันหนึ่ง สโรชินก็มาบอกกับเธอว่าหล่อนต้องขึ้นเวรแทนคนอื่น จึงไม่สะดวกที่จะขับรถไปกลับระหว่างโรงพยาบาลและคอนโด หล่อนจึงขอเธอออกไปอยู่หอพัก ซึ่งตอนแรกเธอเข้าใจว่าเป็นหอพักของบุคลากรในโรงพยาบาล แต่เมื่อเธอถามกับผู้ดูแลที่นั่น ก็ได้รับคำตอบว่าหอพักเต็มหมดแล้ว ดังนั้นในตอนนี้ เธอจึงไม่รู้ว่าคนรักของเธอนั้นไปเช่าหอพักอยู่ที่ไหน และมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง หวังว่าคงยังไม่รู้เรื่องนั้นหรอกนะ เอมออนคิดในใจ เธอกลัวเหลือเกินว่าที่สโรชินหนีเธอไปแบบนี้ เพราะรู้เรื่องที่เธอนอกใจ แอบไปคบหากับพนักงานในฝ่าย เธอรู้นิสัยของสโรชินดี ว่าหล่อนเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง เพราะต้องทำงานภายใต้ความกดดันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เธอจึงอยากจะตามหาหล่อนให้เจอ และรีบปรับความเข้าใจกันให้เร็วที่สุด เพราะหากปล่อยเวลาให้เดินไปเรื่อยๆแบบนี้ อาจจะไม่เป็นผลดีกับชีวิตคู่ของเธอ เมื่อพิชยาเห็นว่าเอมออนขับรถออกไปแล้ว เธอก็รีบเดินตรงไปยังห้องน้ำทันที ก่อนจะพบสโรชินยืนร้องไห้อยู่ในนั้น เพียงเท่านี้ เธอก็เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า สโรชินเสียใจมากแค่ไหนที่ถูกคนรักหักหลัง พี่เขาไปแล้วล่ะค่ะ พิชยากล่าว พลางเดินเข้าไปใกล้ๆคนเป็นพี่ ก่อนจะยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ สโรชินรับผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตาของตน ก่อนจะเอ่ยกับพิชยาด้วยน้ำเสียงที่สั่นน้อยๆ ขอบคุณนะพริก แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่อยู่ๆพี่ก็วิ่งออกมา ไม่เป็นไรค่ะ พริกเข้าใจ แต่พริกว่าเราคงมาที่นี่บ่อยๆไม่ได้แล้ว พี่ปอมีที่ไหนที่เราจะเจอกันได้บ้างคะ เมื่อได้ฟังคำถามของพิชยา สโรชินก็คิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตอบออกไป ไปหอพักของพี่ดีไหม ส่วนกาแฟกับขนม เราค่อยสั่งจากที่นี่ให้ไปส่งก็ได้ อืม พริกก็ว่าดีนะคะ พี่ปอจะได้ไม่ต้องวิ่งเข้ามาหลบในห้องน้ำแบบวันนี้อีก พิชยากล่าว พลางอมยิ้มออกมาด้วยท่าทางขี้เล่น และนั่นก็ทำให้สโรชินรู้สึกเขินกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของตน เด็กบ้า ไม่ต้องมาล้อเลียนกันเลยนะ ถ้าไม่อยากให้ล้อเลียนงั้นก็ยิ้มหน่อยสิคะ เอานี่ พอใจหรือยัง สโรชินกล่าว พลางแซงฉีกยิ้มกว้างใส่พิชยา ไม่มีความจริงใจเอาซะเลย พิชยากล่าว พลางแกล้งส่ายหน้าแบบเซ็งๆ และนั่นก็ทำให้สโรชินถึงกับมองค้อน เดี๋ยวเถอะ จะไปไหมหอพี่น่ะ ไปสิคะ ไปแน่นอนค่ะ เพชรยากล่าวด้วยรอยยิ้ม จากนั้นทั้งคู่ก็เดินออกมาจากห้องน้ำและกลับมานั่งที่โต๊ะของตนเอง ก่อนที่สโรชินจะบอกชื่อหอพักและหมายเลขห้องของตนให้กับพิชยาไป โดยทั้งคู่ตกลงกันว่าพรุ่งนี้จะให้พิชยาแวะซื้อเครื่องดื่มจากที่นี่ก่อน แล้วจึงค่อยเข้าไปหาสโรชินที่หอพัก เย็นวันต่อมา พิชยาก็มายังหอพักของสโรชินตามสัญญา เธอเดินมาหยุดยังหน้าประตูห้องของหล่อน ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆสองสามครั้ง ภายในใจรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก นี่เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้มาหอพักของผู้หญิงวัยทำงาน เพราะโดยปกติสังคมที่เธออยู่ก็มีแค่เพื่อนๆ รุ่นพี่และรุ่นน้องเท่านั้น พิชยารู้สึกประหม่าเล็กน้อย ไม่เห็นว่าจนป่านนี้คนพี่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเปิดประตูให้ เธอกำหูหิ้วของถุงเครื่องดื่มที่ซื้อมาไว้แน่น และตัดสินใจเคาะประตูห้องอีกสองสามครั้ง แต่ก็ไร้วี่แววของคนเป็นพี่อยู่ดี ออกไปข้างนอกหรือเปล่านะ ทำไงดี ไม่มีไลน์พี่เขาด้วยสิ พิชยากล่าวพึมพำกับตัวเอง เพราะเห็นว่าเวลาผ่านไปเกือบสิบนาทีแล้ว หลังจากที่เธอเคาะประตู แต่เจ้าของห้องก็ยังไม่มาเปิดประตูให้สักที ดังนั้น เธอจึงคิดว่าจะลองเคาะดูอีกครั้ง หากครั้งนี้ยังไร้วี่แวว เธอก็จะกลับหอพักของตัวเอง พิชยาเอื้อมมือจะไปเคาะประตูห้อง แต่ทันใดนั้น ประตูก็ถูกเปิดออกโดยผู้เป็นเจ้าของห้อง แถมเจ้าตัวก็ยังอยู่ในชุดนอนและมีท่าทางงัวเงียเหมือนคนยังไม่ตื่นดีนัก ขอโทษที่ทำให้รอนะ พอดีพี่เมาขี้ตาอยู่น่ะ สโรชินกล่าว พลางพยายามลืมตาขึ้น ไม่เป็นไรค่ะ พริกเองก็ต้องขอโทษเหมือนกันค่ะที่มาเร็วเกินไป พิชยากล่าวด้วยความเขินอาย เพราะเธอเพิ่งเคยเห็นสโรชินในสภาพนี้เป็นครั้งแรก ปกติหล่อนเป็นหญิงสาวที่มีบุคลิกภาพดี สวยสง่า ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าเวลาอยู่คนเดียวจะโทรมแบบนี้ แต่ก็เอาเถอะ ถึงยังไงก็ยังน่ารักมากอยู่ดี สโรชินเชื้อเชิญพิชยาเข้าไปภายในห้อง และนั่นก็ทำให้เธอถึงกับตกตะลึงทันทีที่ก้าวเข้ามา รกมาก รกมากๆ มากๆ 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 เลยค่ะ พิชยาอุทานออกมาด้วยความตกใจ เมื่อเห็นข้าวของภายในห้องวางระเกะระกะเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นที่พื้น โต๊ะทานอาหาร หรือแม้แต่ในครัว ส่วนสโรชินเมื่อได้ยินดังนั้น เธอก็รู้สึกเขินอายเป็นอย่างมาก พี่ก็คิดอยู่แหละว่าจะเก็บห้องให้เรียบร้อยก่อนที่พริกจะมา แต่พอมาถึงห้องพี่ก็สลบเหมือนเหมือนทุกที มันก็เลยยังอยู่ในสภาพนี้แหละ แล้วตอนอยู่คอนโดล่ะคะ พี่จ้างบริษัทให้มาทำความสะอาดวันเว้นวันน่ะ แต่พอย้ายมาที่นี่พี่ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิต ก็เลยต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนน่ะ สโรชินตอบตามความจริง เข้าใจแล้วค่ะ จ้ะ งั้นพริกนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ พี่ขอเก็บห้องแป๊บนึง สโรชินกล่าว ก่อนจะผายมือไปยังโซฟาที่อยู่ตรงกลางห้อง แต่พิชยากลับส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ปอเองก็ทำงานมาเหนื่อยๆ ไปอาบน้ำให้สดชื่นดีกว่า ส่วนห้องน่ะเดี๋ยวพริกจัดการให้เองค่ะ พิชยาอาสา จริงอยู่ว่าเธอเคยได้ยินมาว่าพยาบาลต้องทำงานหนัก จนแทบไม่มีเวลาส่วนตัว แต่เธอก็ยังมองภาพไม่ค่อยออก พอมาตอนนี้ เธอได้มาเจอสภาพของสโรชิน เธอจึงได้เข้าใจ และเห็นใจหล่อนเป็นอย่างมาก ที่ทำหน้าที่ดูแลคนอื่น จนสุขภาพทรุดโทรมยังไม่พอ ยังมาโดนคนรักหักหลัง จนสภาพจิตใจย่ำแย่อีก อย่าเลยพริก พริกเป็นแขก พี่จะให้พริกทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ สโรชินรีบปฏิเสธด้วยความเกรงใจ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พริกอยากทำ ให้พริกช่วยทำนะคะ แต่ว่า สโรชินทำท่าจะปฏิเสธอีกรอบ แต่ก็ไม่ทัน เพราะพิชยาวิ่งไปคว้าไม้กวาดมาไว้ในมือเสียแล้ว ดังนั้น เธอจึงได้แต่ถอนหายใจออกมาด้วยความอ่อนอกอ่อนใจ งั้นเรามาช่วยกันดีกว่า สโรชินกล่าว ส่วนพิชยาเมื่อได้ยินดังนั้นก็ยิ้ม และตอบรับเสียงดังฟังชัด ค่ะ สิ้นเสียงของพิชยา ทั้งสองสาวก็ช่วยกันเก็บกวาดห้องพัก จนสะอาดเรียบร้อย โดยใช้เวลาไม่นานนัก เพราะพิชยาเป็นลูกคนโต เธอจึงทำงานบ้านได้อย่างคล่องแคล่ว เนื่องจากมารดาของเธอต้องทำงานนอกบ้าน จึงเป็นหน้าที่ของเธอที่ต้องทำงานบ้านแทบจะทุกอย่าง หลังจากที่ทำความสะอาดห้องเสร็จ สโรชินก็รีบเข้าไปอาบน้ำชำระร่างกาย เพื่อเตรียมตัวจะไปขึ้นเวร และในระหว่างที่รอ พิชยาก็ทำอาหารแบบง่ายๆ ตามวัตถุดิบที่มีอยู่ในตู้เย็น จากนั้นทั้งสองสาวก็นั่งทานอาหารพร้อมกับพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เพราะได้อยู่ในที่ที่เป็นส่วนตัว จึงไม่จำเป็นต้องระวังหรือเกรงใจใคร เหมือนเวลาที่นั่งคุยกันอยู่ที่คาเฟ่ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว พิชยาก็ขอตัวกลับหอพักด้วยความเบิกบานใจ ส่วนสโรชินเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน เธอยอมรับว่าการที่พิชยาเดินเข้ามาในชีวิตของเธอ ทำให้เธอรู้สึกราวกับว่า หัวใจที่แห้งแล้งของเธอได้รับหยาดฝนชโลมใจ จนกลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่ง แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกกังวลใจอยู่ คือเธอจะมีความสุขแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนกันนะ หลังจากวันนั้น พิชยาก็มาหาสโรชินแทบทุกวัน ทั้งสองสาวสนิทสนมกันมากขึ้น จนความรู้สึกบางอย่างในใจค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว อุ๊ย เสียงอุทานดังขึ้นพร้อมกัน เมื่อปลายนิ้วของพิชยาและสโรชินชนกันโดยไม่ได้ตั้งใจ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังช่วยกันล้างผักเพื่อทำอาหาร ทั้งสองสาวต่างก็ชักมือกลับด้วยความรวดเร็ว เพราะต่างคนต่างก็ใจเต้นแรงจนแทบไม่เป็นจังหวะ ซึ่งทั้งพิชยาและสโรชิน ต่างก็รู้จักความรู้สึกแบบนี้ดี เพราะพวกเธอต่างก็เคยได้สัมผัสกับมันมาก่อน แต่ก็ไม่คิดว่าความสนิทสนมที่มีให้กัน จะพาความรู้สึกของทั้งคู่ เดินหน้าไปสู่อีกความรู้สึกหนึ่งที่มันมากยิ่งกว่าคนรู้จัก เพื่อนหรือพี่น้อง ขอโทษนะคะพี่ปอ พิชยากล่าวด้วยความเขินอาย เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องขอโทษเลย สโรชินกล่าวด้วยความเขินอายเช่นกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะล้างผักต่อจนเสร็จ โดยไม่ยอมสบตากันและกัน เพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะล่วงรู้ถึงความรู้สึกของตน แต่ก่อนที่บรรยากาศจะอึดอัดไปมากกว่านี้ เสียงเรียกจากสมาร์ทโฟนของสโรชินก็ดังขึ้น สโรชินใช้ผ้าเช็ดมือของตนจนแห้ง ก่อนจะเดินไปหยิบสมาร์ทโฟนที่อยู่บนโต๊ะอาหารขึ้นมาดู และพบว่าเป็นเบอร์ของเอมออน เธอลังเลใจอยู่ครู่หนึ่งว่าจะรับสายดีหรือไม่ เพราะการที่เอมออนโทรมา ก็คงไม่พ้นที่จะต้องพูดถึงเรื่องเดิมๆ คือการขอให้เธอแวะไปที่คอนโดบ้าง ส่วนพิชยาเมื่อเห็นท่าทางลังเลของสโรชิน เธอก็รู้ได้โดยทันทีว่าคนที่โทรเข้ามาน่าจะเป็นเอมออน และที่สโรชินยังไม่รับสาย ก็อาจจะเป็นเพราะหล่อนไม่สะดวกใจที่มีเธออยู่ที่นี่ด้วยก็ได้ ถ้าพี่ปอมีธุระสำคัญ พริกออกไปรอข้างนอกก็ได้นะคะ พิชยากล่าว พลางทำท่าจะก้าวออกไปจากห้องครัว แต่สโรชินก็คว้าข้อมือของเธอเอาไว้เสียก่อน ไม่เป็นไรหรอก มาถึงขั้นนี้แล้ว พี่ไม่มีความลับอะไรกับพริกหรอก สโรชินกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ก่อนที่เธอจะกดรับสาย อืม ปอเอง ว่าไง สโรชินเอ่ยทักทาย ปอทำอะไรอยู่ ตื่นนานหรือยัง เอมออนเอ่ยถามคนรักด้วยความดีใจที่อีกคนรับสายเธอ ก็ตื่นได้สักพักแล้วล่ะ เอมมีอะไรเหรอ เมื่อไหร่ปอจะได้หยุดสักที เอมเหงา อยากนอนกอดปอจะแย่อยู่แล้ว เอมออนกล่าวด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ซึ่งหากเป็นเมื่อก่อน สโรชินจะต้องรู้สึกเขินอายเมื่อได้ฟังคำหวานๆเหล่านี้จากคนรัก แต่พอมาตอนนี้ เธอกลับรู้สึกขยะแขยง เมื่อคิดว่าเอมออนคงไม่ได้พูดแบบนี้กับเธอคนเดียว อืม ไว้ถ้าได้หยุดเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะ สโรชินตอบไปแบบส่งๆ ก่อนจะกดวางสายไป และนั่นก็ทำให้พิชยารู้สึกเจ็บแปลบในใจขึ้นมา เพราะสโรชินพูดราวกับว่าจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับเอมออนเมื่อหล่อนทำใจได้แล้ว แสดงว่าที่ผ่านมา เธอคงคิดไปเองว่าสโรชินต้องการที่จะเลิกกับเอมออน ถึงได้หนีออกมาทำใจตามลำพัง เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ พิชยาก็กำมือแน่น พลางนึกสมเพชตัวเองในใจ นี่เธอคงเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรักของพวกผู้ใหญ่สินะ จริงๆหากสโรชินจะกลับไปอยู่กับเอมออน ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ในเมื่อทั้งคู่ก็รักกันอยู่แล้ว ต่อให้มีมือที่สามเข้ามาแทรกกลาง แต่หากทั้งคู่พูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ ก็คงไม่ใช่เรื่องยาก หากจะลืมเรื่องแย่ๆไป แล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น พิชยาก็คงจะกลายเป็นเพียงแค่คนคั่นเวลา เป็นแค่คนแปลกหน้าที่เข้ามาเพื่อช่วยทำให้สโรชินคลายเหงา และเมื่อเธอหมดประโยชน์แล้ว หล่อนก็คงสลัดเธอออกไปจากชีวิตได้อย่างง่ายดาย แต่เอาเข้าจริงๆ หากจะโทษสโรชินฝ่ายเดียวก็คงจะไม่ถูก เพราะจุดเริ่มต้นทั้งหมดนี้ มันเป็นเพราะเธอเองที่หาเรื่องใส่ตัว หากวันนั้นเธอไม่เข้าไปทักสโรชิน พวกเธอก็คงเป็นแค่คนที่ไม่รู้จักกัน และความเจ็บปวดอันแสนสาหัสนี้ก็คงไม่มีทางเกิดขึ้น พริก เป็นอะไรหรือเปล่า พริก สโรชินเรียก พลางใช้มือข้างหนึ่งเขย่าที่ต้นแขนของคนเด็กกว่า เพราะเธอสังเกตเห็นว่าพิชยานิ่งไป หลังจากที่เธอวางสายจากเอมออนแล้ว และเสียงนั้นก็ทำให้พิชยาหลุดจากภวังค์ คะ พี่ปอ มีอะไรเหรอคะ ไม่มีอะไรหรอก พี่แค่เห็นว่าอยู่ดีๆพริกก็นิ่งไปน่ะ ไม่สบายหรือเปล่า สโรชินเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ก่อนจะใช้หลังมือแตะที่หน้าผากของคนเด็กกว่า พิชญาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและอ่อนโยนที่ถ่ายทอดจากมือนุ่มนั้น พลางคิดในใจว่า คงอีกไม่นานแล้วที่เธอจะได้มีโอกาสใกล้ชิดกับสโรชินแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ที่เธอจะใช้ช่วงเวลาที่เหลืออันน้อยนิดนี้ เพื่อเก็บความทรงจำเอาไว้ เมื่อคิดได้ดังนั้น พิชญาก็คว้ามือนุ่มของสโรชินไว้ และจูบมันเบาๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้สโรชินรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก พริก สโรชินอุทานออกมา แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดอะไรต่อ พิชญาก็ดึงร่างของเธอเข้ามาใกล้ จนตอนนี้ใบหน้าของเธอและพิชญาแทบจะชนกันอยู่แล้ว และนั่นก็ทำให้หัวใจของสโรชินเต้นแทบไม่เป็นจังหวะ พิชญามองลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวยของสโรชิน ซึ่งสโรชินก็ไม่ได้หลบตาแต่อย่างใด ทั้งคู่สบตากันเนิ่นนาน จนต่างรู้แน่แก่ใจว่าอีกฝ่ายรู้สึกกับตนเช่นไร ทั้งคู่ค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้าไปหากันอย่างช้าๆ แต่ก่อนที่ริมฝีปากของทั้งสองจะได้สัมผัสกัน ต่างฝ่ายก็ต่างผละจากวงแขนของกันและกันเสียก่อน เอ่อ พลิกว่าพลิกกลับหอก่อนดีกว่าค่ะ พอดีนึกขึ้นมาได้ว่าต้องเอาหนังสือไปคืนเนมนะคะ ป่านนี้เนมคงรอแย่แล้ว พิชญากล่าวด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก พลางนึกขอบคุณตัวเองที่ยั้งใจไว้ได้ทัน อืม ถ้าพริกมีธุระก็ไปเถอะ สโรชินพยายามตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นปกติที่สุด แม้จะไม่แน่ใจนักว่าพิชญาพูดจริงหรือไม่ แต่เธอก็ไม่คิดจะรั้งคนเด็กกว่าไว้ เพราะหากเธอและหล่อนยังอยู่กันตามลำพัง เธอก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกินเลยอีกหรือไม่ ค่ะ งั้นพลิกไปนะคะ พิชญากล่าว ก่อนจะถอดผ้ากันเปื้อนออกด้วยความรวดเร็ว จากนั้นจึงหยิบกระเป๋าสะพายของตน และก้าวออกจากห้องไป บ้าไปแล้ว พิชญาคิดในใจ ก่อนที่น้ำตาของเธอจะเอ่อคลอที่ขอบตาทั้งสองข้าง เพราะเมื่อคิดทบทวนถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ เธอก็ทำตัวเหมือนคนบ้าจริงๆ ในเมื่อรู้ทั้งรู้ว่าสโรชินก็มีคนรักอยู่แล้ว แต่เธอก็ยังไม่หักห้ามใจตัวเอง ซ้ำยังปล่อยให้อารมณ์พาไป จนเกือบจะทำในสิ่งที่ผิด พิชญาหลงรักสโรชินเข้าเต็มเปา และถ้าเธอไม่ได้เข้าข้างตัวเองจนเกินไปนัก เธอก็คิดว่าสโรชินเองก็รักเธออยู่บ้างเหมือนกัน แต่รักแล้วจะทำอะไรได้ ในเมื่อสโรชินมีคนรักอยู่แล้ว คนรักที่มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งหน้าตา ฐานะ และหน้าที่การงานที่ดี ดังนั้น ต่อให้เธอจะรักสโรชินมากแค่ไหน หล่อนก็คงไม่มีทางเลือกเด็กกระโปโลอย่างเธออยู่ดี หลังจากที่พิชญาออกไปจากห้องของเธอแล้ว สโรชินก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนจะนั่งลงที่โซฟา พลางนึกทบทวนถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ เกือบไปแล้วสิ สโรชินกล่าวพึมพำกับตัวเอง ตอนนี้เธอมีสีหน้าเคร่งเครียด เมื่อนึกถึงพันธะที่คอยผูกมัดหัวใจของเธออยู่ และในตอนนี้มันก็ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดจนหายใจไม่ออก สโรชินรักพิชญา และเธอก็พอจะมองออกว่าพิชญาเองก็รักเธอ แม้เธอจะอยากจูบและสัมผัสหล่อนมากแค่ไหน แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะทำมัน เพราะเธอรู้ดีว่าเธอไม่ใช่คนโสด แม้จะมีแวบหนึ่งที่เธอแอบคิดว่า ช่างเถอะ เรื่องแบบนี้ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น แต่พอนึกถึงสิ่งที่เอมออนและหญิงสาวคนนั้นทำกับเธอ ก็ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เธอไม่จำเป็นจะต้องไปทำในสิ่งที่มันผิดเหมือนกับคนอื่น ไอ้คำพูดที่บอกว่าช่างเถอะ ใครๆเขาก็ทำกัน มันก็เป็นแค่คำพูดที่เอาไว้พูด เพื่อให้ตัวเองไม่ต้องรู้สึกผิด เวลาที่ทำความผิดก็เท่านั้นเอง เอาจริงๆ แค่เธอเผลอปล่อยใจไปรักพิชญา ก็ถือว่าเธอทำผิดแล้ว ดังนั้น เธอจึงคิดว่าเธอจะทำผิดไปมากกว่านี้ไม่ได้อีก สโรชินในตอนนี้ ได้แต่ยอมรับกับตัวเองว่า เธอหมดรักในตัวเอมออนไปนานแล้ว แต่ที่เธอยังปล่อยให้เรื่องมันคาราคาซังอยู่ ก็เป็นเพราะทัศนคติของคนในครอบครัวของเธอเอง เธอกลัวว่าความรักในแบบของเธอ จะถูกตีตราว่าเป็นความรักที่ไม่ยั่งยืน และไม่มีอนาคต เหมือนกับที่เธอเคยได้ยินมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต เธอจึงไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์แย่ๆ และยอมทนอยู่ต่อไป ทั้งที่แสนจะทรมานใจ หากไม่ได้มารักพิชญาแล้วแล้วก็ เธอก็คงไม่แม้แต่จะคิดถึงเรื่องนี้ และคงกลับไปอยู่กับเอมออนแบบน่าชื่นอกตรม เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ สโรชินก็บอกกับตัวเองว่า เธอจะปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ไม่ได้ ต่อให้ครอบครัวหรือคนทั้งโลก จะตีตราหรือว่าร้ายอย่างไรก็ช่าง แต่เธอก็จะไม่ยอมหมดศรัทธากับความรักในแบบของเธอ ไม่ว่าเธอจะต้องเสียใจอีกสักกี่ครั้ง แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะทำตามหัวใจและก้าวไปข้างหน้าในแบบที่เธอเป็น